ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ นี่คือสารสวนชวนคิดสะกิดใจ วันนี้นำข้อคิดสะกิดใจมา เรียนฝากท่านที่เคารพ สารวันนี้จะฝากท่านด้วยประเด็นที่มีชื่อว่าศีล คือสิ่งที่หลายท่าน ยังไม่รู้จัก ศีลคือสิ่งที่หลายท่าน ยังไม่รู้จัก บางท่านก็อาจจะบอกว่าอ้าว ทำไมพูดอย่างนั้น ใครๆก็รู้จักนี่ศีลเนี่ย เพราะว่า คนในสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน ประเทศไทยเนี่ย ส่วนมากแล้วเขา เขามีศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็มีศาสนา ที่มีชื่อว่าศาสนาพุทธ ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่เขามีศาสนาทั้งนั้น เพราะนั้นเรื่องของศีลเนี่ยเขาได้ยินมาตั้งแต่เกิดทำไมเขาจึงจะไม่รู้จัก <laughs> นี่ ท่านอย่าเพิ่งเป็นน้ำชาล้นถ้วย อย่าเพิ่งเป็นน้ำชาล้นถ้วย ลองฟังสักนิดหนึ่งนี่คือข้อคิด ฝากเป็นข้อคิด <laughs> ท่านฟังแล้วไปคิดดูก่อนว่าศีลที่ หลายท่านยังไม่รู้จักนั่นน่ะ มันมีข้อมูลมี สาระอะไรบ้าง ติดตามฟังดูก่อน แล้วจึงมาสรุปภายหลัง <laughs> ก็ยังไม่สายเกินไป คำว่าศีลนี่ ท่านจะต้อง มาทำความเข้าใจก่อนมันเป็นภาษา ภาษาพูด ก่อนอื่นเราต้องรู้จักก่อนว่า คำว่าภาษาเนี่ย มันมีทั้งวจนภาษาแล้วก็อวจนภาษา วจนภาษาคือภาษาเขียนหรือภาษาพูด ส่วนอวจนภาษาคือไม่ใช่ภาษาพูด แต่เป็นสัญลักษณ์ เรียกว่า อวจนภาษา <laughs> สัญลักษณ์เช่นสัญลักษณ์ทางจราจรอย่างเงี้ย กฎหมายจราจร ป้ายต่างๆ ที่ ปรากฏอยู่ตามถนนเนี่ย หรือแม้กระทั่งการภาษาใบ้ ใช้มืออย่างเงี้ย การเคลื่อนไหวต่างๆพวกเนี้ยเขาเรียกว่าอวจนภาษา ไม่ใช่ภาษาพูด มันไม่ใช่ภาษาที่เขียนด้วยตัวอักษรเรียกว่าอวจนภาษาส่วนวจนภาษานั้นเป็นภาษาพูด จะเป็นภาษาไทยหรือภาษานานาชาติก็ตาม เรียกว่าวัจนภาษา อันนี้คำว่าภาษาเรา จำแนกเป็นสองประเภทอย่างนี้ เอาทีนี้ จะเป็นภาษาประเภทไหนก็ตาม จะเป็นวัจนภาษาหรือจะเป็นอวัจนภาษาก็ตาม ล้วนแต่เป็นการสมมุติ ท่านต้องมาทำความเข้าใจก่อน ภาษาทั้งหลายนั่นเป็นการสมมุติ มันไม่ใช่ของจริง <laughs> ท่านอาจจะ งงสิ ทำไมภาษาว่าไม่ใช่ของจริงล่ะ ที่ไม่ใช่ของจริงก็เพราะว่ามันเป็นการสมมุติไง เป็นการสมมุติ นะ ภาษาพูดเนี่ย คนแต่ละท้องถิ่น คนแต่ละประเทศ คนแต่ละภูมิภาคของโลกเนี่ย เขาใช้ภาษาไม่เหมือนกัน มันแล้วแต่เขาจะสมมุติขึ้นมา จริงไหม จริงไหม <laughs> มันไม่เหมือนกันหรอก นะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราตกลงหรือเข้าใจกันแล้วว่าภาษาเป็นเพียงการสมมุติ ไม่ว่าจะเป็นภาษา พูดหรือเป็นภาษาไม่พูดก็ตามนะ มันล้วนแต่เป็นการสมมุติ ทีนี้มาดูคำว่าศีลบ้าง ศีลก็เป็นการสมมุติ ศีลน่ะเป็นการสมมุติ ศีลสมมุติ ทีนี้มาดูคำว่าศีลบ้าง มาดูคำว่าศีลบ้าง ศีลนี่จำแนกเป็นสองประเภท <laughs> หนึ่ง ศีลโดยสมมุติ สอง ศีลโดยธรรมชาติ ฟังให้ดีๆ ศีลโดยสมมุติ ศีลโดยธรรมชาติ คือกฎธรรมชาติ แบ่งศีลเป็นสองอย่างนี้ คนส่วนใหญ่ก็จะรู้จักแต่คำว่า ศีลโดยสมมุติ คนรู้จักแต่ศีลโดยสมมุติ ถ้าไม่ใช้คำว่าศีลสมมุติ ก็เรียกว่าศีลบัญญัติ คำว่าบัญญัติก็คือสมมุติน่ะ นะ ภาษาในโลกนี้ล้วนแต่เป็นการบัญญัติทั้งสิ้น ใคร จะคัดค้านก็ลองวิเคราะห์ดูก่อน ว่า ศีลเนี่ย อันดับแรกเป็นศีลโดยธรรมชาติ อันดับสองเป็นศีลบัญญัติ หรือศีลโดยสมมุติ ที่นี่ศีลโดยสมมุติเนี่ย ฟังแต่ชื่อมันว่าสมมุติเถอะ จะเป็นใครสมมุติก็ตาม แต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว คนที่จะสมมุติศีลนี่ก็คือ พระศาสดา พระศาสดาของศาสนาต่างๆนั่นแหละ ท่านจะเป็นคนสมมุติขึ้นมา ผู้รู้อ้าวพูดอย่างนี้ดีกว่า ศีลที่ว่าศีลโดยการสมมุติเนี่ยใครเป็นคนสมมุติก็คือผู้รู้ ผู้รู้อาจจะเป็นพระศาสดาก็ได้เป็นผู้ สมมุติขึ้นมาอย่างศาสนาพุทธเนี่ย <laughs> ศาสนาพุทธเนี่ยศีลมีทั้งศีลพระกับศีลของฆราวาส แล้วแต่จะสมมุตินะแม้แต่ศีลพระเดี๋ยวนี้ในสังคมยังพูดไม่เหมือนกันเลย ศีลพระเนี่ย ไปเปิดดูใน YouTube สิ บรรดาพระภิกษุแต่ละรูป อาจจะ จำแนกศีลไม่เหมือนกันบางท่านบอกว่าภิกษุเนี่ยมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อโดยทั่วไปศีลของพระ ศาสนาพุทธประเทศเถรวาทเนี่ยท่านบอกว่าศีลมีสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อแต่ถ้าเป็นศีลมหายานจะมีกี่ข้อ มันไม่เหมือนกันหรอก <laughs> ใช่หรือเปล่า นะ ศีล ถ้าเป็นเถรวาท ท่านจะให้ศีลพระมีสองร้อยยี่สิบเจ็ดแต่ก็ไม่แน่ยังมีบางสำนักบอกว่าไม่ใช่ ศีลไม่ถึงสองร้อยยี่สิบเจ็ดหรอกบางท่านร้อยกว่าข้อ บางท่านบอกร้อยกว่าข้อเท่านั้นเองบางท่านบอกว่าไม่ถึงร้อยข้อไปเปิดดูใน YouTube สิ <laughs> นี่แม้แต่ศีลพระ ภิกษุนักบวชด้วยกันก็ยังเห็นไม่ไม่ตรงกันนะ ทีนี้ มาดูศีลฆราวาสบ้างศีลฆราวาสก็มีศีลห้ามีศีลแปดนะอ้าวถ้าเป็นศีลสามเณรล่ะมีสิบข้อ <laughs> นี่ มันไม่เหมือนกัน แต่นี่แหละจะเป็นศีลห้าศีลแปดศีลสิบสองร้อยยี่สิบเจ็ดทั้งหมดนั่นแหละคือศีลบัญญัติหรือศีลสมมุติ นะ อ้าว ทีนี้ อันนี้เป็นศีลประเภทที่คนทั้งหลายเขารู้จักกันแต่ศีลอีกประเภทหนึ่งคนจำนวนไม่น้อยไม่รู้จักนั่นก็คือศีลธรรมชาติ ศีลธรรมชาติเนี่ย มันเป็นพื้นฐานของการบัญญัติศีลทุกประเภท คืออะไร
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ศีลธรรมชาติ หมายถึงภาวะปกติของจิต จิตที่มีภาวะปกติ
ยี่สิบ
จิตธรรมชาติ
ยี่สิบสอง
อย่างตอนนี้เราอยู่ตอนนี้ เราไม่มีความ
ตอนแรกไม่ได้ถ่ายแสดงว่ามันเป็นสารสัตว์
ไม่มีความวิตกกังวลอะไรไม่มีความโศกเศร้าไม่มีความโกรธไม่มีความเกลียด ไม่มีอะไรที่จะทำให้จิตมันมัวหมองขนาดนี้ อย่างนี้เรียกว่าศีลโดยธรรมชาติ ศีลโดยธรรมชาติไม่ต้องไปขอจากใคร <laughs> ศีลธรรมชาติไม่ต้องไปขอจากใคร แล้วศีลธรรมชาติมีได้ในคนทุกคน มีได้ในเพศทุกเพศ ท่านไปดูเวลาไหนจิตท่านปกติจิตท่านไม่โศกเศร้าจิตท่านไม่โกรธจิตท่านไม่เครียดจิตท่านไม่ว้าเหวจิตท่านไม่มัวหมอง นั่นแหละคือท่านมีศีลโดยธรรมชาติ <laughs> ศีลธรรมชาตินี่ ถ้าเราไม่ไปทำอะไรผิด ศีลธรรมชาติ มันก็ยังคงมีอยู่ แต่ถ้าท่านไปทำอะไรผิด ไปผิดทางกาย ไปผิดทางวาจา หรือแม้กระทั่งผิดทางความคิดก็เถอะ ศีลธรรมชาตินี่มันควบคุมทางความคิดอยู่นะ มันต่างจากศีลบัญญัติ ศีลบัญญัติ ท่านเอาไปควบคุมแต่กายกับวาจาเท่านั้นนะ ศีลบัญญัติท่านเอาไปควบคุมแต่กายกับวาจาเท่านั้น แต่ว่าศีลธรรมชาตินี่มันระบุไปถึง ภาวะของจิตด้วย นะ จิตที่ไม่ปกติแสดงว่าจิตนั้นไม่มีศีล จิตที่เศร้าหมองแสดงว่าจิตนั้นไม่มีศีล จิตที่ โกรธเกลียดแสดงว่าขณะนั้นจิตไม่มีศีล นี่คือศีลธรรมชาติมันควบคุมถึงภาวะของจิตด้วย แต่ถ้าศีลโดยบัญญัติหรือศีลโดยสมมุตินั้น เขาจะให้ไปควบคุมแต่กายกับวาจาเท่านั้นนะ <laughs> ควบคุมกายกับวาจาเท่านั้นนะที่จะถือว่ามีศีลนั้นเป็นศีลบัญญัติหรือศีลสมมุติ เพราะนั้นบางท่านไม่รู้จักศีลธรรมชาติ พอเราบอกว่า ศีลห้าศีลแปดศีลสิบสองร้อยยี่สิบเจ็ดนั้นมันเป็นศีลสมมุติบางท่านบอกไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเรื่องจริงเพราะพระศาสดาทรงบัญญัติไว้อย่างนั้นเป็นเรื่องจริง นั่นแสดงว่าเขาไม่รู้จักศีลธรรมชาติเขารู้จักแต่ศีลแง่เดียวมุมเดียวศีลประเด็นเดียวคือศีลบัญญัติรู้จักแต่ศีลสมมุติ นะ ท่านที่รู้จักแต่ศีลสมมุติเนี่ยแสดงว่ามองไม่รอบด้าน มองไม่ทะลุถึงมิติของธรรมชาติ <laughs> ท่านมองไม่ทะลุถึงมิติธรรมชาติธรรมชาติจริงๆนั้นมันมีศีลอยู่แล้วโดยอัตโนมัติ ใน คำศาสนาคำหนึ่งท่านว่าจิตประภัสสร จิตประภัสสรในศาสนาพุทธ แบบนิกายเซนเนี่ย ท่านใช้คำว่าจิตเดิมแท้ จิตเดิมแท้จิตเดิมแท้คือจิตประภัสสร จิตที่สะอาดสว่างสงบนั่นแหละคือศีลโดยธรรมชาติมันมีอยู่แล้วโดยสมโดยธรรมชาติเป็นอย่างนั้น นะเพราะนั้นถ้าเราอยากจะให้มีศีลเราก็ต้องดูแต่ว่าจิตเราเนี่ยมันปกติหรือไม่ ภาวะใดที่จิตไม่ปกติจิตไม่ว่างจิตมัวหมองจิตหดหู่จิตโมโหโทโสนะคนนี้นั่นแหละคือจิต มันไม่มีศีลโดยธรรมชาติมันหายไปแล้ว เพราะนั้น การที่ท่านบัญญัติศีล ศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองยี่สิบเจ็ดบัญญัติให้คนปฏิบัติเพื่ออะไรเพื่ออะไรเพื่ออะไรเพื่อให้จิตมันเป็นปกติ เพื่อให้จิตมันมีศีลโดยธรรมชาติเพื่อไม่ให้ศีลธรรมชาติมันหายไป เพื่อไม่ให้ศีลธรรมชาติมันพร่อง เห็นไหมเห็นไหมเพราะนั้นเหตุผลของการบัญญัติศีลขึ้นมาศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองยี่สิบเจ็ด บัญญัติขึ้นมาเพื่อที่จะให้จิต มันมีศีลอยู่โดยธรรมชาติ เพื่อไม่ให้ศีลธรรมชาติมันหายไปท่านจึงมาบัญญัติศีลสมบูรณ์ขึ้นมาอีกนี่ ท่านเข้าใจนะครับนี่คือสารสวนชวนคิดเราไปลองดู ว่าโดยธรรมชาติของคนเราเนี่ย มันมีจิตอยู่เออมันมีศีลแล้วโดยอัตโนมัติเรียกว่าศีลธรรมชาติ นะครับย้ำอีกทีว่าศีลสมมุติศีลบัญญัติศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดล้วนจะบัญญัติขึ้นมาเพื่อจะให้จิตมันมีภาวะปกติเพื่อให้จิตมันมีศีลอยู่แล้วโดยธรรมชาติ เพื่อไม่ให้ศีลธรรมชาติมันหายไปจึงต้องมีการบัญญัติศีลขึ้นมานี่สารสวนชวนคิดเรียนฝากท่านวันนี้ว่าในเรื่องของ ศีล หลายท่าน ศีลที่หลายท่านยังไม่รู้จักแล้วฝากท่านอย่างนี้หวังว่าคงเป็นข้อคิด กับท่านที่เคารพ ไม่มากก็น้อยขอบพระคุณท่านที่ตามชมขอบพระคุณขอบพระคุณ